โอเคนะครับ วันนี้เราอยู่ในรายการ FirstDerick Chanel กับผมเฟิร์สนะ ในเกม Minecraft นะครับผมกับโปรเจกต์ Minecraft Hardcore นั่นเอง คือตอนนี้ก็ <coughs> หลังจาก Cast Astonia ไปหลาย part นะ ก็ขอกลับมากับโปรเจกต์ Minecraft บ้าง นะ ก็กลับมาในโปรเจกต์ Hardcore เนาะพอที่ดูใน playlist ในเพจ ใน playlist ตัวเองนะ Minecraft Hardcore มีแค่ part เดียวเอง ซึ่งแน่นอนว่าเราอยู่กันในโหมด Hardcore นะ เราจะวิ่งเยอะไม่ได้ แล้วก็ตอนนี้ไอ้นั่นมันเวอร์ชันเก่าไง ตอนนี้เราอยู่กันในเวอร์ชัน 1.15.2 นะครับผม Single Player เนาะ ก็ไม่ได้เล่นรวมกับใคร นะครับผม ก็ ไม่รู้ว่าคลิปนี้กระตุกหรือเปล่านะ ถ้ากระตุกก็ขออภัยด้วย เพราะมันเป็นตัวเกมใหม่แล้วภาพมันดันสวยขนาดนี้ก็ช่วยไม่ได้แหละ นะครับผม ก็คลิปนึงผมจะอัดแค่ครึ่งชั่วโมงเนาะ เพราะตอนนี้มันดึกมากแล้ว นี่ก็ปาเข้าไปตี 1แล้ว นะครับผม ก็ถามว่าทำไมมาอัดดึกขนาดนี้ อ๋อพอดี คุยงานกับพวกรุ่นน้องนะ ก็คือพวก คุณกิฟอะไรพวกนั้นแหละ เรื่องช่อง Scary Taylor นะ ก็สำหรับใครที่ไม่รู้ว่าช่อง Scary Taylor คืออะไร มันคือช่องสำหรับ นั่นนะครับผม เขาเรียกว่าช่องอะไรนะ ช่องสำหรับ เล่าเรื่องพวก สยองขวัญโดยเฉพาะนะฮะ ซึ่งเป็นช่องรวมของผมกับ คุณกิฟต์เนาะ เป็นช่องรวมของทุกๆคนแหละ เดี๋ยวผมขออนุญาตปรับเสียง Minecraft ก่อน ให้มันเบาลงสักหน่อยหนึ่ง หน่อยเดียวพอ ไหนลองทุบ ก็หวังว่ามันเสียงผมจะดังกว่าเนาะ ผมจะพยายามไม่ทุบหญ้านะ เพราะเสียงมันดัง นะครับผม ก็ คุยขุดผิด คือเราต้องทำเวลาด้วย เพราะว่า hardcore คือมันมืด เวลามันมืดคือตายแล้วไม่มีเกิดใหม่นะ hardcore โอ้ยเจอแกะแล้ว คือถึงทำเตียงก็ทำแค่นอนหนี phantom นะ เพราะยังไงตายแล้วก็ไม่มีเกิดใหม่นะครับผม ซึ่งผมจะอัดได้แค่ประมาณ 20-30 นาทีเนาะ เพราะนี่มันดึกแล้วอย่างที่บอกไปนะครับผม โอเค ได้ไบโอมดีด้วยนะเนี่ย น้ำปลาหมึกช่างมันกัน ชึบ มีปลาให้กินด้านล่าง เอาอาหารไว้ใกล้ๆก่อน ไอ้ที่ผมต้องการตอนนี้ใช่ไหม ก็มันจะกระตุกเพราะมันโหลดแมปนะครับผม ที่ผมต้องการตอนนี้อ่ะ ก้อนหิน นั่นแหละอันดับแรกเลย แต่พวกแกะนี่ไม่เท่าไหร่หรอก นี่มันบ่อน้ำนี่ไงมีก้อนหินในน้ำ ขุดก่อน นะครับผม ก็รอ Minecraft 1.16 เนาะ ช่วงนี้ผมขอหยุดพักแอสโตเนียก่อนนะครับผม แล้วก็หันมาทำ Minecraft บ้าง นะครับ5และ6 7 7 อันนะตอนนี้เดี๋ยวทำก่อน 7 อันใช่ไหม7 อันทำที่ขุดเก่าทิ้งไป เอาของมา ทำนี้ ขวานกับ ที่ขุดดิน โอเค เปลี่ยน เสร็จปุ๊บก็เอาไอ้ที่ขุดหินเนี่ยขุด นะครับผมเอา pickaxe มาขุดนั่นเอง ให้มันได้สัก10 อัน เนาะ ก็นี่มันเป็นเวอร์ชั่นที่เราว่ายน้ำได้นะคือปกติ Minecraft ว่ายน้ำมันจะว่ายอย่างนี้ใช่ป่ะ แต่พอเวอร์ชันเนี้ย มันจะว่ายท่าพวกนี้นะไม่ต้องลง mod แล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ของก็จะลอยบนน้ำด้วยนะครับผม โอเคต่อไปคือที่ผมต้องทำใช่ไหมดาบ แล้วก็เตาเผา นะครับผม โอเคได้เตาเผาแล้ว ภารกิจต่อไปคือฆ่าแกะนะครับผม นี้เราก็ไม่ต้องแคร์เรื่องอะไรมากแล้ว นะครับผมจังหวะนี้ มีเหมืองตรงนี้เนาะแต่ผมจะยังไม่ลงนะ มันจะถือว่าเราไปเสี่ยงตายเปล่าๆแล้วผมก็จะไม่อยู่ใกล้ทะเลทรายเนาะเพราะว่ามอนมันเกิดเยอะ จะมี Dark Oak กับทะเลทรายที่มอนจะเกิดเยอะนะครับผม คือทะเลทรายมันเป็นทุ่งโล่งไงมันยังพอมองเห็น แต่ Dark Oak มันจะเป็นแบบ เป็นป่าอะไรอะมองไม่เห็นนะครับผมอ๋อแล้วก็เวอร์ชันนี้มีโจรป่าด้วยนี่หว่าลืม ก็จะพยายามไม่เข้าไปยุ่งนะครับผม แล้วก็ก่อนอื่นเลยตอนนี้ พระอาทิตย์อยู่ไหนละ แป๊บนะแมปมันโหลด พระอาทิตย์อยู่กลางหัวแล้วเหรอ ในเมื่อพระอาทิตย์อยู่กลางหัวแล้วนะครับผมขอ รีบ กดทรายก่อน จะเอาไปทำกระจกไม่ใช่แล้ว6 1 6 6 2 12 6 3 18 6 4 24เอามา24อัน แล้วก็ที่ผมต้องการคือไม้เอามาสร้างบ้านโดยด่วนเลย นะครับผมเราวิ่งไม่ได้เนาะ ถ้าถามว่าทำไมไม่วิ่งคือมันวิ่งไม่ได้วิ่งแล้วอาหารลด เพราะนี่มันโหมด hardcore ไงมันไม่ใช่โหมดปกติโหมดปกติมันเกิดใหม่ได้ไง ถ้าโหมด hardcore คือตายแล้วตายเลยอะ แล้ว monster ทุกอย่างอยู่ในระดับ hard ด้วยนะประเด็น โอเคผมว่าผมจะอยู่ตรงแถวนี้แล้วกัน นะครับผม ก็ hardcore เห็นบางคนก็ไม่ค่อยได้ทำแหละส่วนใหญ่เขาจะไปเล่น mod กันแล้ว เนาะตอนแรกผมก็เล่น mod นะ แต่ว่า ค่อยกลับไปทำอ่ะพวกไอ้ mod อ่ะ ขอทำไอ้อันแบบปกติก่อนแบบMinecraft Survival ปกติ Minecraft Hardcore อะไรเงี้ยแบบไม่ลง mod อะไรเงี้ยให้จบก่อนนะฮะ ก็จะมีหลายโปรเจกต์เดี๋ยวค่อยกลับไปทำเนาะ อย่างไอ้ Rustic แล้วก็มีบางโปรเจกต์ที่ ผมคิดว่าจะไม่ทำแล้วก็อย่างเช่น Rustic Water นะครับผม ก็จะไม่ทำแล้วเพราะว่า คือ ตัวเกมมัน คือผมลบไปแล้วแหละแล้วก็ที่ผมลบเพราะว่ามันมีเขตขอบเขตจำกัดแหละ ถ้าเป็นพวก Skyblock อะไรเงี้ย มันไม่มีขอบเขตจำกัดไง ผมก็เลยโอเคหน่อย โอเคได้เมล็ดข้าวแล้ว เดี๋ยวเอามาปลูก ตรงแถวนี้มีน้ำด้วย แปลว่า เราก็ไม่ต้องห่วงเรื่องอาหารละ นะครับผมแต่กว่ามันจะโตอีกนานเลย เอาเป็นว่าตอนนี้เดี๋ยวผมเก็บ พวกนี่ก่อน sapling ก่อน เสร็จปุ๊บ โอ้ยพระอาทิตย์จะตกแล้วนะ โอเคโอเค มาเริ่มสร้างบ้านเลย ที่จะทำนี่ เสร็จปุ๊บ เราไม่ต้องสร้างแบบ พิถีพิถันอลังการเลยมาก5 คูณ 5พอละ5 5โอเค 2 3 1 2 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5แค่เนี้ย9 คูณ 9เลยนะเนี่ย มันจะเล็กไปปะ นะ วางนี่ค่ะ ถ้าเกิดทำเป็น9 คูณ 9จริง ถ้าเกิดทำเป็น9บล็อกนี้จริงๆใช่ไหม เดี๋ยวผมเช็คก่อนเนาะ มันจริงๆมันก็อยู่ได้แหละมั้งนะ อะไรในน้ำ กิ่งไม้ใช่ไหมอ๋อของตกน้ำ โอเค ผมได้เตียงแล้ว ภารกิจต่อไปคือทำประตูก่อน ประตู ผมจะใช้ ไม้นี้แหละไม้เบิร์ช เอานะครับผม ก็รีบสร้างบ้าน ผมจะทำกระจกด้วยนี่หว่า การจะทำกระจกนั้นคุณต้องมีสิ่งเล็กๆที่เรียกว่า ฐาน ซึ่งตอนนี้ผมยังไม่มี และที่สำคัญคือเพื่อประหยัดพื้นที่ ประหยัดไม้นั่นแหละง่ายๆทำสแลบเอา แล้วก็ อันนี้ใช่ไหม ทำกล่องไว้อันนึง แล้วพวกนี้เก็บก่อน นะครับผมตามนี้ไอ้พวกนี้เก็บก่อนก็ถ้าเสียงโทรศัพท์เข้าก็ขออภัยนะ พอดีเปิดดูเฟซไว้ นะครับผมต่อไปภารกิจคือ อันนี้นี่ เอามาใส่ก่อนเลย ปุ๊บปุ๊บ นี่ ฐานผมต้องทำฐาน เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปอุ้ยไม้เต็มเลย จะมืดแล้วนี่หว่า พยายามจะไม่วิ่งแล้วนะ แต่เห็นปลาหมึกแล้วมันไม่ได้อะ คือปกติ ink sac มันจะ craft คือเป็นหมึกไปเลยนะสีดำเลยแต่นี่ต้องมา craft ใหม่นะ craft ให้เป็น black dye ก่อนก็คือสีดำนั่นแหละ นะครับผม ก็อันนี้แหละบ้านเราเนาะ ผมพยายามจะไม่วิ่งแล้วเนี่ย แต่มันทำไม่ได้ไง มีอันแล้วก็ใส่นี้ไป อันนี้ผมขออันนึง เอามาปักไว้ อันทุบออก ความเร็วนะครับผม6อันกันไป บ้านแค่นี้จะเอาอะไรเยอะ จริงไหมล่ะ แต่ตอนนี้เริ่มระแวงแล้ว มันจะได้ช้าดิ เอาเป็นว่าผมนอนก่อนแล้วกัน นอน save ก่อน ปุ๊บอย่า ไม่ได้ save จุดเกิดนะเพราะยังไงตายแล้วก็ไม่มีเกิดแล้วเนี่ย นะครับผม อ๋อไก่ เดี๋ยวรอทำกระจกก่อนแล้วค่อยออกไปข้างนอก นะครับผม ก็ ผมเริ่มอัดตอน ตีหนึ่ง 2 นาทีเนาะ นี่ผ่านมา13นาทีเองโอเค ต้องตีหนึ่งประมาณ22มั้งผมถึงจะเลิกอัดเนาะเพราะมันดึกแล้วแล้วง่วงแล้วด้วย นะครับผม ที่ชอบอัดตอนกลางคืนก็เพราะว่า คือทุกคนจะหลับกันหมดแล้วใช่ป่ะแล้วมันก็จะเงียบก็จะไม่มีใครรบกวนนะอ๋อแล้วก็จะกระจกจะลิ้นพันเลย <laughs> กระจกผมจะใช้สีปกตินะครับผม จะไม่ใช้สี Faber Castell อะไรพวกนี้ไม่เกี่ยวนะ พูดถึงกระจกเผาแล้วก็อาหารด้วยเลย ที่สำคัญคือเดี๋ยวผมจะ ทำที่ปลูกต้นไม้ตรงแถวนี้เฮ้ยที่ ปลูกต้นไม้อะไรที่ปลูกข้าว นะครับผม เจ้าแม่เจ้าไก่ ขอเม็ดซีดหน่อยจ้า ไม่มีเลยเหรอ ไม่เป็นไรนะฮะเพราะเราเป็นทุ่ง มันนั่นได้ละ ที่ผมจะทำใช่ไหม มันจะทำราวๆนี้ แถวๆนี้แหละง่ายๆ โอเคของผมจะไม่ค่อยจัดหรอก ว่าไป เพื่อความปลอดภัย คิดออกอย่างหนึ่งนะ อ้าว ขังตัวเองเฉยเลย เอานี่มาสิ นี่คือสิ่งที่ผมจะทำ อ้าวต้องลงไปอีกชั้น ไม่เป็นไรไม่เป็นไร hardcore มันก็จะยากหน่อย พยายามอย่าตายก็พอละ hardcore นะครับผม แล้วก็ขุดอันนี้เป็น9 คูณ 9ใช้3 คูณ 3 9 คูณ 9ก็แย่ ให้มันเป็นเหมือนด้านบน นะครับผมก็ทำให้มันเป็นเหมือนด้านบนแหละ ชึบชึบชึบปึ๊บปึ๊บ ชึบชึบอันนี้2อัน2อันนี่มาอันนี้ใส่ไป เอาดินมันด้วยเพื่อต่อเติม ส่วนไม้เอามาด้วย โอเค มันก็วางนี้ เสร็จปุ๊บผมก็จะทำห้องนี้ให้มัน เป็นไม้ขาว จะได้สวยๆเนาะ ถึงมันจะเป็น hardcore แต่มันก็เป็น Minecraft อยู่ดีอ่ะ ก็เลยอยากให้มันดูสวยๆไว้กัน ประมาณนี้ก่อนแล้วกัน นะครับผม ภารกิจต่อไปของเราคือ นี่เลยปลูกข้าว ไม้แค่นี้พอ ที่ต้องใช้คือดินวันนี้เลยดินกับข้าว ใช่ไหม จะทำตรงไหนดีเด็1 2 3 4 1เดี๋ยวนะ คือถ้าทำข้าวมันจะไปได้4ช่องนะฮะแบบนี้ นะครับต่อน้ำ1บล็อกเนาะ2 3 4ซึ่งมันจะทำไปได้ใหญ่มากเลยจริงๆอ่ะ3 4เพราะแนวนี้ก็นับนะ1 2 3 4อะไรเงี้ย ผมทำประมาณ นี่2 3 4 1 4เอาเป็นว่าเดี๋ยวขอทำประมาณนี้ ตรงนี้ทำได้นะแต่ว่าไม่เอาเดี๋ยว น้ำตรงนี้ ขอเพิ่มอีกหน่อย ละกันนะ4โอเค1 2 3 4ปลูกข้าว ตรงนี้ผมก็จะนั่นอุดไว้เผื่อ แหล่งน้ำตรงนี้เอาไงดี มันกี่บล็อกคุณกี่บล็อกเนี่ย1 2 3 4 5แต่อันนี้มันแค่4เลย เอาแค่4แล้วกันประมาณนี้ นะครับผม อ้อและที่สำคัญข้าวมันไม่มีแสงไม่ได้1 2 3ป่ะ มันก็1 2 3 4มัน8นี่ว่า วางไว้ พอเราปลูกแค่บางช่วง ส่วนไอ้ดินที่เหลือเอาไว้งี้ ส่วนต้นไม้ผมจะปลูกแถวๆนี้ไปก่อนแล้วกัน เพราะยังไง ตรงแถวนี้เราก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วเพราะเดี๋ยวไอ้ตรงต้นไม้พวกนี้เดี๋ยวผมเวลาขยายบ้านเดี๋ยวก็ค่อยใช้นะครับผม ตอนนี้ที่ต้องทำคือเก็บ ซีดรัวๆเลย นะครับผม วีดซีดด้วยนะสมัยก่อนมันเรียกซีดธรรมดา นะครับผมแต่ตอนนี้เอาวีดซีดกัน ชุบชุบชุบ เอามาสัก12อันแล้วกัน เอาครบเลย แล้วผมก็จะฆ่าวัวตัวหนึ่งนะครับผม ใช้ ขวานตีแรงกว่าแต่ตีช้ากว่านะครับผม2ทีตายนะเนี่ยขวาน โอ้โห พอดีเลย 16 เอ้า นั่นให้เพิ่มอีก 17 18 19 ต้องมี 20 แล้ว นี่ 20 โอเค 20 อันนะ ทำ 20 อันเนาะ ก็ตอนนี้จะปลูกแค่ข้าว ไอ้ตรงนี้จะปลูกแครอทกับมันฝรั่ง หรือเปล่าก็ไม่รู้ อันนั้นเรื่องของอนาคต นะครับผม ก็เอาเป็นว่าสำหรับเกม Minecraft ในโปรเจกต์ Minecraft Hardcore ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามกันด้วยนะ อย่าลืมแชร์เพื่อนๆดูกันด้วยล่ะ ก็สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้ว สวัสดีครับ